สวัสดีครับวันนี้วันที่ 6 มกราคม 2564 นะครับ วันนี้กับ Mini Cooper-S ป้ายแดงคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ Mini Cooper-S คันนี้นะครับ เข้ามาใส่กล่องอินเตอร์เฟสนะครับ แล้วก็ใส่ กล้องถอยนะครับ เพื่อที่จะทำการใส่กล้องถอยนะครับ Mini Cooper-S ป้ายแดงคันนี้นะครับ ไม่มี กล้องถอยมานะครับ เราจะต้องมาใส่กล่องอินเตอร์เฟซอย่างนี้ก่อน ถึงจะใส่กล้อง ถอยได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับคือตัวกล้องถอยของMini Cooper-S คันนี้นะครับ ที่เราใส่เข้าไปนะฮะก่อนที่เราจะใส่กล้องถอยตัวนี้นะครับ เราจะต้องใส่กล่องอินเตอร์เฟซ เข้าไปก่อนนะครับ ตอนนี้หัวหน้าช่างโอม นะฮะกำลังใส่ กล่อง นะฮะเก็บงานของ อินเทอร์เฟซอยู่นะครับ นะฮะแล้วเรามาดูกันว่า ใส่แล้วเราจะถอย จะมีกล้องถอยให้เราไหมนะครับ นี่นะครับ สตาร์ทรถเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราจะใส่กล้องถอยนะครับ เห็นไหมครับ กล้องถอยขึ้นมาที่หน้าจออย่างนี้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่มีกล้องถอยให้เรานะครับ นะฮะ แล้วก็เส้นเลี้ยวนะครับ ก็จะทำการเลี้ยวตาม พวงมาลัยนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะครับสำหรับ Mini Cooper-S คันนี้นะครับนะสัญญาณ เสียงก็ยังอยู่นะครับนะฮะแล้วก็ทำการติดกล้องบันทึกเหตุการณ์นะฮะแบบ Wi-Fi นะครับ ไร้สายนะครับ หน้าหลังแล้วก็ดูผ่านมือถือนะครับ โดยการโหลดแอปนะครับ คือตัว M6 ตัวนี้นะครับ เป็น กล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ ดูผ่าน มือถือนะครับ โหลดแอปนะครับ นะ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Mini Cooper เข้ามาใส่กล่องอินเทอร์เฟซและใส่กล้องถอยนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ สนใจนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ร้าน ถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเราจะทำคลิปดีๆนะครับ ออกมาให้ความรู้กับท่านลูกค้าและเพื่อนๆนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ